ทุกวันนี้นะคะ ฟุตบอลหญิงได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และฟุตบอลนั้นถือเป็นกีฬาที่ได้ผลิตซูเปอร์สตาร์มาแล้วมากมาย และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชม เจ็ด แข้งสาวที่ฮอตที่สุดบนโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram ซึ่งพวกเธอนั้นมีผู้ติดตามอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เจ็ด คนนี้จะมีใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ เจ็ด อเล็กเซีย ปูเตยาส แข้งสาววัย ยี่สิบแปด ปีแห่งทีมบาร์เซโลนา เธอมีผู้ติดตามบน Instagram กว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ตอน แปด ขวบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพและเล่นให้กับบาร์ซ่าให้ได้ และในตอนนี้ฝันของเธอมันเกินความจริงไปมาก เพราะนอกจากเธอจะได้เล่นให้กับทีมที่เธอรักแล้ว ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพียงปีเดียว อเล็กเซียสามารถคว้ารางวัลหญิงยอดเยี่ยมของยูฟ่า รางวัลบัลลงดอร์เฟมินีน และนักเตะหญิงยอดเยี่ยมของฟีฟ่ามาได้อีกด้วย อันดับที่ หก จอร์ดีน ไฮเทมา หลายคนคงคุ้นหน้าค่าตาเธอมาบ้าง เพราะเธอคือแฟนสาวของอัลฟอนโซ เดวี แข้งดาวรุ่งของบาเยิร์นนั่นเอง จอร์ดีนนะคะ มีผู้ติดตามบน Instagram กว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านคน เธอเป็นกองหน้าสาวชาวแคนาดาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เธอช่วยแคนาดาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกฟุตบอลหญิงมาได้ แถมยังคว้าแชมป์ลีกเอิงกับต้นสังกัดเดิมอย่างเปแอสเชมาได้อีกด้วย โดยในปีนี้นะคะ เธอได้เซ็นสัญญากับทีมใหม่ย้ายไปเล่นให้กับ โอ แอล เลน ในอเมริกาแล้วเรียบร้อย อันดับที่ ห้า เมแกน ราปิโน ตำนานนักเตะสาวชาวอเมริกันวัย สามสิบเจ็ด ปี เธอเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหญิงมาแล้ว สอง ครั้ง คว้าเหรียญทองโอลิมปิก หนึ่ง ครั้ง เคยได้รางวัลนักเตะหญิงยอดเยี่ยมฟีฟ่า รางวัลโก ห้าสิบ และเธอยังเคยได้รางวัลบัลลงดอร์อีกด้วย ราปิโนนะคะ กลายเป็นนักฟุตบอลหญิงที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่ง เธอมีผู้ติดตามบน Instagram มากกว่า สองจุดสอง ล้านคนเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ นอร์มา พาราฟ็อกซ์ แข้งสาววัย ยี่สิบสาม ปีที่ชาวเม็กซิโกนะคะ ยกให้เธอเป็นควีนแห่งฟุตบอลหญิง เธอไม่ได้มีชื่อเสียงแค่ในวงการฟุตบอลเท่านั้น เพราะเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตอนที่นอร์มาอายุ สิบเก้า ปี เธอได้ไปเข้าร่วมรายการเรียลิตี้รายการหนึ่งนะคะ ที่ต้องใช้ความแข็งแรงในการแข่งขัน และมันก็ทำให้เธอดังเป็นพลุแตกที่เม็กซิโก โดยตอนนี้เธอมีผู้ติดตามบน Instagram กว่า สองจุดสาม ล้านคน อันดับที่ สาม มาธา วิเอรา ดาซินวา นักเตะหญิงชาวบราซิลวัย สามสิบหก ปี ที่ปัจจุบันเธอยังคงเล่นฟุตบอลอยู่ และเล่นมานานกว่า ยี่สิบสอง ปีแล้ว เธอเคยได้รางวัลนักเตะหญิงยอดเยี่ยมมาแล้วถึง หก ครั้ง ปัจจุบันนะคะ เธอเป็นนักฟุตบอลที่ทำประตูในระดับนานาชาติได้มากที่สุดในบราซิล นอกจากนี้ในรายการฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นทุกๆ สี่ ปี มาธาก็ได้เข้าร่วมและทำประตูในเวิลด์คัพมาแล้วถึง ห้า ทัวร์นาเมนต์ ทำให้มาธานะคะ เป็นคนแรกของบราซิลทั้งนักเตะชายและนักเตะหญิงที่ได้ลงเล่นในรายการนี้มากที่สุด จะเรียกเธอว่าตำนานฟุตบอลหญิงก็คงไม่แปลกเลยจริงๆ และในปัจจุบันนะคะ เธอมีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์ม Instagram กว่า สองจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียว อันดับที่สอง อลิชา เลแมน เธอเป็นนักฟุตบอลหญิงชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับแอสตันวิลล่า และนอกจากจะเป็นแข้งสาวที่ active ในสนามแล้ว เธอยังเป็นสาวสุดฮอตที่ค่อนข้าง active บนโซเชียลมีเดียอีกด้วย เธอมักจะโพสต์รูปและวิดีโอที่น่ารักและเซ็กซี่บน Instagram ที่มีผู้ติดตามกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน แน่นอนว่าสวยระดับนี้นะคะ เธอต้องมีหวานใจแล้วอย่างแน่นอน และนั่นก็ไม่ใช่ใครค่ะ ดักลาส ลุยกองกลางของแอสตันวิลล่า ต้นสังกัดเดียวกับเธอนั่นเอง และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะคะ อเล็กซ์ มอร์แกน อดีตกองหน้าสาวชาวอเมริกันวัย สามสิบสอง ปี เธอเคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว สอง ครั้ง คว้าแชมป์บอลโลกหญิงมาแล้ว สอง สมัย และเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมคอนคาเคฟ สี่ สมัย นอกจากมีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลแล้วนะคะ เธอยังได้เขียนหนังสือของตัวเอง เคยแสดงภาพยนตร์และเป็นกระบอกเสียงเรียกร้องให้นักเตะหญิงนั้น ได้รับค่าเหนื่อยเท่าเทียมกับนักเตะชายอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยเก่งครบเครื่องมากจริงๆ จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะเป็นนักฟุตบอลหญิงที่มีผู้ติดตามบน Instagram มากที่สุดถึง เก้าจุดห้า ล้านคน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ เจ็ด อันดับแข้งสาวสุดฮอตที่เรานำมาเล่าให้ฟัง แต่ละคนนั้นทั้งเก่งและสวยกินกันไม่ลงเลยจริงๆ และตอนนี้นะคะ พวกเราจ่าฝูงก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ